พี่ซินพี่ซินพี่เห็นโทรศัพท์ของฉันไหมอะหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
ใจเย็นก่อนนะพัดเดี๋ยวฉันลองโทรเข้าเครื่องแกดู
อืม
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ
ทำไมโทรไม่ติดอ่ะแกไปทำหล่นไว้ที่ไหนหรือเปล่า
โอ้ยวันนี้ฉันอยู่บ้านทั้งวันนะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะพี่ซินแล้วฉันจะไปทำหล่นที่อื่นได้ไงล่ะ
งั้นแกไปลองหาที่บ้านดูอีกทีฉันจะไปหาแถวนี้ดู
อืม
โอ้พี่โจ๊กเมย์พวกแกเห็นโทรศัพท์พัดตกอยู่แถวนี้หรือเปล่าอ่ะ
โทรศัพท์อะไรอ่ะไม่เห็นนะ
ก็โทรศัพท์พัดอะดิอยู่ดีๆก็หายไปเฉยเลยอ่ะ
ตกอยู่แถวบ้านหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะไปวางไว้ที่ไหนแล้วก็ลืมแหละ งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่ไปช่วยหาก็แล้วกัน
จะไปไหนอะพี่โจ๊ก งานไร่งานสวนพวกนี้พี่ไม่ต้องทำหรือไง
ก็แค่ไปช่วยซินเขาหาโทรศัพท์แป๊บเดียวเดี๋ยวหาเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาทำก็ได้นี่นะ
ไม่ได้ถ้าพี่จะไปอะพี่ต้องทำงานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไป
เออไม่เป็นไรหรอกพี่โจ๊ก พี่ทำงานต่อเถอะเดี๋ยวฉันกลับไปหาเองขอบคุณนะ
เป็นไงบ้างพี่ซินเจอไหม
ไม่เจออ่ะเจอแต่เมย์กับพี่โจ๊กแต่ว่าฉันลองถามเขาดูแล้วนะเขาก็ไม่เจอเหมือนกัน
งั้นทำไงดีอ่ะงานฉันอยู่ในนั้นเต็มเลย
แกใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวฉันช่วยแกหาดูอีกที
เออพี่โจ๊ก เดี๋ยวพี่ช่วยเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปถามร้านรับซื้อหน่อยสิว่าขายได้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เอ๊ะ นี่มันโทรศัพท์พัดไม่ใช่เหรอ
จะบ้าเหรอโทรศัพท์ของพัดที่ไหนกันเล่าโทรศัพท์เครื่องนี้ฉันเก็บได้ตอนไปจ่ายตลาดเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วทำไมเหมือนโทรศัพท์พัดเลยอ่ะโทรศัพท์ของพัดก็หายพอดีด้วย
โอ้ยฉันบอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไงสรุปพี่จะไปหรือไม่ไปถ้าไม่ไปอ่ะฉันไปเองก็ได้
การผ่าตัดของพ่อคุณจะเริ่มขึ้นในวันเสาร์นี้นะครับ ยังไงรบกวนคุณเข้ามาชำระค่าผ่าตัดก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออคุณหมอคะดิฉันขอเวลาอีกสักสองสามวันนะคะแล้วดิฉันจะรีบจัดการเลยค่ะ
ได้ครับ ยังไงก็รีบหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
พัด เอ่อพี่มีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อยอ่ะ คือว่า
มีอะไรก็พูดมาเถอะพี่โจ๊กคนกันเองน่ะ
คือ พ่อของเมย์อ่ะต้องผ่าตัดเสาร์นี้แต่ว่าต้องจ่ายค่าผ่าตัดก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราก็มีเงินไม่พอด้วยก็เลยว่าอยากจะขอมายืมพัดหน่อยอ่ะ
แล้วพี่จะขอยืมเท่าไหร่หรอ
อืม พี่ว่าจะขอยืมสักสองแสนนะแต่ถ้าไม่พอพี่อาจจะต้องมายืมเพิ่มนะ
อืมงั้นฉันขอปรึกษาพี่ซินก่อนนะ เออพี่ซินคือ
ฉันได้ยินหมดละ
งั้นพี่ก็โอนให้พี่โจ๊กสิ
แต่เงินนี่มันเป็นเงินซ่อมแซมบ้านเรานะพัด
บ้านอะมาซ่อมแซมเมื่อไหร่ก็ได้แต่ชีวิตคนมันสำคัญกว่านะพี่ซิน
แต่บ้านเรามันจะพังอยู่แล้วนะถ้าเกิดเราให้เขายืมเงินแล้วเขาไม่คืนเราเร็วๆนี้แบบนี้เมื่อไหร่เราจะได้ซ่อมแซมบ้านนะพัด
พี่ซินพี่อย่าใจแคบได้ปะโอนให้เขาไปก่อนเถอะนะ
ก็ได้ ฉันโอนเข้าบัญชีให้พี่แล้วนะพี่โจ๊ก
ขอบคุณมากนะซินขอบคุณมากนะพัด งั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
อืมถ้าไม่พอยังไงก็บอกนะ
โอเคจ้ะ
เออพัด ฉันขอโทษนะโทรศัพท์ของแกอ่ะฉันเป็นคนเก็บได้เองแหละ
ไม่เป็นไรหรอกเมย์แค่แกเอามาคืนให้ฉันอ่ะฉันก็โอเคละ
แต่แต่ว่าฉันก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดีอ่ะที่เก็บโทรศัพท์ของแกได้แล้วไม่คืนอ่ะแถมยังมีความคิดที่จะเอาไปขายอีก ฉันขอโทษนะพัด
ไม่เป็นไรจริงๆเมย์ฉันรู้ว่าแกทำแบบนั้นอ่ะเพราะว่าแกจำเป็นต้องใช้เงิน แต่ครั้งหน้าแกทำแบบนี้อีกนะถ้าแกมีเรื่องเดือดร้อนอะไรอ่ะแกก็บอกพวกเราอย่าเก็บไว้คนเดียวอีก
อืม ส่วนเงินก้อนเนี้ยเดี๋ยวฉันจะรีบหามาคืนให้พวกแกนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันไม่รีบ
เอาล่ะเอาล่ะไหนๆโทรศัพท์พัดก็หาเจอแล้วเงินค่าผ่าตัดพ่อเมย์ก็มีละเราไม่คุยเรื่องซีเรียสกันดีกว่าเนาะ
งั้นเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันเถอะ
ไปไปสิ